เขาทำสวยดีครับผมเลยชอบ ก็ ปาดบางพิเศษ ผ้าเบาะหลุยสีดำ ขอบ ดีออสีดำนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมา เปลี่ยนเบาะใหม่นะครับ คันเวฟร้อยยี่ห้า ของผมเองครับ ก็ผมได้สั่งเบาะใหม่มาครับ ทางเฟซในเฟซ ก็อันนี้เป็นเบาะเก่านะครับ ทรงก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นอันเก่าก็จะเป็น เบาะ คุชชี่ สีน้ำตาลครับ ซื้อผ้าเบาะมาหุ้มครับ ก็อันนี้ก็ขายนะครับเผื่อใครสนใจ ใส่ร้อยมา r/s ครับ ขายอยู่ที่ สี่ร้อยรวมส่งครับ ก็ทรงประมาณนี้นะครับ อันเก่า ใครสนใจก็ทักมาทางเฟซได้นะครับเดี๋ยวขึ้นลิงก์เฟซให้ครับ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวเบาะใหม่นะครับพร้อมใส่ให้ดูเลยครับ ข้อนี้คือเบาะใหม่นะครับอยู่ในรังครับผม ก็วันนี้มีโอกาสมาก็รีวิวเลยครับ ไม่มีสปอนเซอร์อะไรนะครับ มารีวิวให้ดูครับผม เดี๋ยวไปดูตอนแกะกันเลยครับ นี่แกะแล้วนะครับ เบาะก็จะเป็น เบาะ ร้อยมาหัวเถอะบางพิเศษนะครับ เป็นผ้าเบาะหลุยสีดำขอบดีออดำครับ ก็สั่งแบบพิเศษมาเลยครับ ไม่ต้องเหมือนใครครับ ก็นี่นะครับกำลังแกะให้ดูนะครับ อันนี้คือเบาะนะครับผม ผมจะเอาอันนี้ออกก่อน ถ่ายคนเดียวนะครับไม่มีลูกน้องอะไร ไม่มีคนถือครับไม่มีตากล้อง อันนี้คือเบาะนะครับที่สั่งมาครับ สั่งทำพิเศษครับผม อยากได้ ไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ก็เป็นลายหลุยสีดำครับแล้วก็ขอบดีออนะครับเป็นสีดำ เจ็ดร้อยบาท ย่อเบาะก็เป็น นี่นะครับ ย่อดวงโคราช เรซซิ่งนะครับเดี๋ยวจะขึ้นชื่อเพจนะครับ ไม่มีสปอนเซอร์นะครับร้านพี่เขาทำสวยดีครับผมเลยชอบ สั่งมาใส่เว็บร้อยด้วยครับ ของเว็บร้อยก็สั่งทำพิเศษด้วยครับมีเจาะรูน้ำมันเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับเป็นของเว็บร้อย โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ นี่ครับผม บอก ก็ด้าน ในก็แบบนี้ครับ มีแผ่น เหล็กมีเนียมอะไรพวกนี้นะครับรองไว้ด้วยครับ เพราะว่าเป็นสังบางสุดนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตอนใส่กันนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนจะใส่เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิป เบาะ รอบๆนะครับให้ชมมันก่อนครับแบบสวยๆนะครับอย่าไปดูคลิปอะไรครับ
ที่มีวันนี้เพราะบิดฝั่งนู้นบายบ้านหลังสวน
ก็เดี๋ยวเรามาถอดเบาะอันเก่ากันเลยนะครับ ก็ใช้นี้นะครับ เบอร์สิบครับผม ไปใช้ปัจจัยก็ได้นะครับ ก็ขันกันเลยครับ ถ่ายคนเดียวครับ เดี๋ยวผม ตัดคลิปไปตอนขันเสร็จเลยนะครับขันออกเสร็จ อันนี้ก็ขันออกแล้วนะครับ ขันน็อตออกแล้ว ก็เดี๋ยวเอาเบาะออกกันครับ นี่ครับเบาะ เป็นป้าเบาะเพลินโคราชนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปใส่อันใหม่กันครับผม มีรอยน้ำหกใส่ครับ เดี๋ยวมาดูตอนใส่เสร็จนะครับ ก็ เดี๋ยวนี้ ยังไม่ได้เปลี่ยนครับสนิมเต็มหมดแล้วครับ เดี๋ยว สั่งใหม่มาครับผม ขัดตาชิบหายเลยอันนี้ เดี๋ยวไปดูตอนใส่เสร็จกันนะครับ ก็กันเสร็จแล้วนะครับ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับใส่น็อต เนี่ยคือด้านในนะครับเป็นแผ่น เหล็กเนี่ยแบบนี้เลยครับ นี่ครับ สีดำ ก็เหื่อเยอะหน่อยนะครับประเทศไทยโคตรร้อนเลยครับช่วงนี้ อยู่ในบ้านก็ไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวผมล็อกเบาะแป๊บหนึ่งครับ ก็มาดูนะครับทรง ก็นี่ครับ เบาะ ปาดบางพิเศษ ผ้าเบาะหลุยสีดำ ขอบ ดีออสีดำนะครับ นี่นะครับ ของ ดวงโคราชเรซซิ่ง ใครสนใจก็ ทักไปได้เลยนะครับ ได้ตาม ที่เราสั่งแน่นอนครับตรงปกแน่นอน สั่งมาสองใบแล้วครับไม่ผิดหวังเลยครับ ร้านนี้ นี่ครับผมประมาณนี้ครับ รอบๆ ก็สติกเกอร์นะครับใครสนใจก็สั่งได้ครับ ใน Lazada Shopee หรือ TikTok Shop ครับ TikTok ผมก็อันนี้เลยครับทาม รณกฤต นี่ครับ ที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ครับมีสติกเกอร์ครับเรียบร้อยร้อยสิบ ร้อยว่ามีหมดครับนี่ก็เป็นของร้อยสิบนะครับ ขายของหน่อยครับนี่ครับร้อยสิบมีสีแดงสีน้ำเงินนะครับ ทุกทุกอันนะครับ คันนี้ก็กำลังทำครับผม เดี๋ยวจะมารีวิวครับ ไม่นานแล้วครับรออะไรครับตอนนี้ ทำใหม่ครับ นี่ครับทรงครับ ก็คันนี้เดี๋ยวก็จะมารีวิวด้วยนะครับ แต่ว่าขอเก็บรายละเอียดนิดหน่อยครับพวกนี้มีเป็นร้อยครับ เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ขาดครับ สั่งมาแล้วครับซื้อต่อมาแล้ว แล้วก็ปักเท้า แล้วก็ทำสีแข็งก่อน เก็บไล่เก็บหน่อยนะครับพวกน็อตไอ้พวกนี้เดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับ บางคนหลังก็เก่าแล้วครับ ต้องเก็บอีกเยอะครับอันนี้ เดี๋ยวมาดูทรงนะครับเดี๋ยวผม รุนรถไปที่ตรง ลานวันนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ
ต้องยังกำลังไป by จังโก้
ก็นี่พามาถ่ายนะครับ นี่ครับ สุดแสงวันนี้ครับตอนนี้ก็ ฝนตกนะครับตอนนี้ ก็ว่าจะมาถ่ายรูปรอๆหน่อย ล้างรถได้ด้วย ตอนนี้ก็ฝนตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยเลยครับผม อุตส่าห์ล้างมาฝนตกอีกแล้ว ก็ ลืมบอกราคานะครับเบาะตอนนี้เจ็ดร้อยรวมส่งนะครับ สามารถไปสั่งได้เลยครับแคปรูปอันนี้แล้วไปสั่งกับพี่เขาได้เลยครับ แนะนำนะครับ ก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม ส่วนสติกเกอร์ก็สั่งได้ครับอย่า ทิ้งช่องทางให้นะครับ ใครใครสนใจก็สั่งได้เลยครับ ขอบคุณครับผม